โอเคครับ ชัวร์สวัสดีครับผม พวกเรา Chonburi Flow ครับผม yeah man จากชลบุรีนะครับ
ก็ผมรู้สึกว่าครั้งนี้พวกเราทำกันเต็มที่กันมากๆเลยนะทุกคนเตรียมเพราะว่ามันตื่นเต้นเหมือนจะได้เล่นคอนเสิร์ตครั้งแรกเลย
ถ้ารู้ไม่จริงก็ไม่ต้องพูดมึงไม่รู้จริง
คนก็ซ้อมกันเต็มที่ทุกคนเลยครับแบบว่าแน่นกว่าแล้วก็โชว์เราจะไม่เหมือนทุกครั้งที่คุณเคยไปเจอร้านเหล้าหรืออะไร
ตามร้านเหล้าตามบาร์ครับแล้วก็นี่เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของยังโอมด้วยของโอมด้วย
เป็นเกียรติมาก
ใช่
ใช่ขอบคุณโอมมากที่เลือก
เอาจริงแน่นอนครับ เตรียมตัวยังไงไม่รู้แต่เอาจริงแน่นอน
มันแน่นอน เล่นเล่นกี่โมงสองทุ่มปะ
ใช่
สองทุ่ม
เล่นที่สองทุ่มที่งานนะครับผม
สองทุ่ม
พวกเราจะเป็น open act เนาะเล่นเปิดเล่นเปิดให้ก่อนโอมจะมาเล่นเต็ม
ตอนนี้ฉลามบุก fuck you flow พวกกูไปงมกันในมหาส
มีอะไรบ้าง
มีของที่ระลึกจาก Chonburi Flow นะครับ มีแบบว่าของที่ระลึกจากแต่ละคนของในทีม Chonburi Flow ไม่ว่าจะเป็นเสื้อสติ๊กเกอร์เอ่อไฟแช็กพวกกุญแจ
กุญแจพิเศษ
แก้วน้ำหลวงปู่ด้วย
แก้วน้ำด้วย แล้วก็แบบมีหลาย ๆ อย่างเลยครับ ต้องลองเดินเข้ามาดู
จะมีพระหลวงปู่โจนินด้วยนะครับ
อ่า
ใส่แล้ว rap flow
รุ่นนี้หาในควัก เพราะว่าเพราะว่าร้านที่ทำแม่งปิดแล้วเจ๊งไปแล้ว
เดี๋ยวกูยกทัพพม่าเข้าไปโจมตีระวังจะโดน
โอ้ยได้ข่าวว่าเขาซ้อมมานานมากสำหรับงานนี้นะพี่
ผมตื่นเต้นตรงที่แบบว่าผมรู้ว่ามันเป็นเรื่องเป็นราวด้วย
ใช่
อยากอยากอยากเห็นว่าจะเล่ายังไง
เจอวันที่ยี่สิบห้าดีกว่า
ใช่ผมแต่ผมว่าผมว่ามันน่าจะมันมากๆคอนเสิร์ตของโอมเพราะโอมเป็นคนใส่รายละเอียดทุกอย่างเป็นคนละเอียด
ใช่ใช่ ถ้าพูดเรื่องรายละเอียดโอมมันจะเป็นคนที่ละเอียดมากแล้วมันมันตั้งใจจัดเลยมันตั้งแบบเอาจริงใช่ใช่ผมรู้สึกว่ามันมันน่าจะมีเรื่องราวมีการแสดงของโอมด้วยที่ผมเดานะแต่ผมว่ามันน่าจะเป็นเหมือนคอนเสิร์ตแบบนั้นเลยเท่ๆเลย
ใช่อืม
ไม่ต้องมาเสือกตอนกูสเกิร์ตออกมาจากรถหลบใหม่ไอ้น้องไม่อยากจะโชว์
โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยววันที่ ยี่สิบห้า นะเราไปเจอกันที่คอนเสิร์ตอะไรพี่
จากเด็กวัด
yeah from ธาตุทองนะครับผม ใช่ครับ See ya man วู้ปะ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 
ไม่รู้ดีถ้ารู้ไม่จริงก็อย่ามาพูดมึงไม่รู้จริงไม่จะเป็นพวกมึงไม่ต้องมายุ่งมึงมันตุ้มยิงไม่จำเป็นต้องออกมาพูดถ้ามึงยุ่งอย่ามายุ่งยังไงพวกกูก็ทิ้งพวกมึงเป็นทุ่ง
มึงไม่ต้องพูดไม่ต้องยุ่งไม่ต้องพุ่งไอสัตว์ไม่ใช่เรื่องของมึงมึงไม่ต้องกุ้ม มึงไม่ต้องมาคิดไม่ต้องคุ้นไม่ต้องจุ้นไม่ต้องวุ่นไม่ต้องร้อนไม่ต้องรุ่นไอสัตว์ทุกวันพวกกูแม่งแรปกันเหงื่อชุ่มแรปกระจุยกระจายไปแล้วก็เสือกลุ่งแล้ว